เคยได้ยินชื่อวัดถ้ำกระบอกกันไหมคะ หลายคนเนี่ยพอได้ยินก็จะนึกถึงว่าเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติด เพราะว่าที่นี่ก็จะขึ้นชื่อมากในด้านของการบำบัดด้วยธรรมะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังชื่อเสียงเรื่องการบำบัดเนี่ย มันยังมีความอันซีนอีกด้านที่น่าทึ่งมากๆซ่อนอยู่เลยล่ะ ที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นที่เดียวแล้วก็ที่แรกของประเทศไทยเลยที่มีพระพุทธรูปหินลาวา ใช่แล้วล่ะค่ะ ได้ยินไม่ผิดหินลาวา แต่มันไม่ใช่หินภูเขาไฟแบบที่เราเข้าใจนะ แต่เป็นหินที่ผ่านกระบวนการหลอมด้วยความร้อนสูงคล้ายลาวา แล้วก็นำมาหล่อขึ้นเป็นพระพุทธรูปนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณลานหลักธรรมโลกุตระนะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศลานตรงนี้นี่คือเรียกได้ว่ามีบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบเลยรายล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วก็ภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะคะ คือเดินเข้ามาสังเกตได้ว่าจุดแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปที่แบบไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ มีขนาดสูงแล้วก็ใหญ่มากนะคะสองฝั่งของเราเนี่ยฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นพระนวลพันธ์นะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็คือจะเป็นพระนวลจันทร์นะคะ ที่มีความสูงราวประมาณแบบสามสิบเมตรเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าสูงมาก คือถ้าเราเข้าไปยืนใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบบตัวเราเนี่ยคือแบบเล็กนิดเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ คือเข้ามาใกล้ๆเนอะพระพุทธรูปที่นี่คือจะมีคือมันจะมีความไม่เหมือนใครก็คือลักษณะรูปปั้น เขาเรียกว่ามวลสารที่มาใช้คือเป็นสีดำเข้มคือมันจะมีความเป็นศิลปะ มีความแบบอาร์ตด้วยแล้วก็มีความลึกลับ คือเดินเข้ามาใกล้ลองสังเกตว่าแบบ คือตัวเราแบบแค่ฐานเองอะไม่ได้สูงถึงฐานพระพุทธรูปเลยก็ว่าได้นะคะ
รอบๆบริเวณเนี่ยก็จะรายล้อมด้วยพระพุทธรูปนะคะ ปางมารวิชัยกว่า ยี่สิบสี่ องค์เลยล่ะ แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างกันออกไปนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินดูได้ไม่น่าเบื่อเลยล่ะค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปอีกองค์เนอะ ล้อมรอบด้วยเสาอโศกแล้วก็ธรรมจักร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ และสิ่งที่เราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ที่มาที่นี่คือแทบจะไม่มีคนมาเที่ยวเลยล่ะค่ะ คือที่นี่ค่อนข้างโล่งมากแล้วก็สงบมากๆเลย เหมือนยังไม่มีใครรู้เลยอะว่าวัดถ้ำกระบอกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การบำบัดเพียงอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราสามารถมาเที่ยวมาไหว้พระมาขอพรหรือว่ามาถ่ายรูปก็ได้ คือต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปเนี่ยต้องชอบแน่นอน เพราะองค์พระสีหิน ความเงา การเล่นแสงเนี่ยมันทำให้ภาพที่ได้เนี่ยดูเท่มากๆ คือมีทั้งความสงบแต่ว่าทรงพลังสุดๆเลยล่ะค่ะ คือได้ทั้งความขลัง ความเป็นศิลปะ แล้วก็ความลึกลับมากๆ อีกอย่างที่เราชอบนะคะ ก็คือความรู้สึกตอนเดินอยู่ในลานเนี่ย มันเงียบมากจริงๆ จนเราเนี่ยแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองเลยอะ คือไม่ได้เวอร์นะคะ แต่ว่าเหมือนเราถูกดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แค่ได้มายืนเฉยๆ ก็รู้สึกเหมือนว่าได้ทำสมาธิแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครพอมีเวลานะคะ อยากให้ลองมาที่นี่สักครั้ง วัดถ้ำกระบอกเนี่ย ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแบบมีสีเหลืองทองอร่าม หรือว่ามีการประดับแบบวิจิตรงดงามนะ แต่มันกลับมีพลังบางอย่างที่ขลัง แล้วก็สงบในแบบของตัวมันเอง คือเรียกได้ว่าเท่ ลึกลับ สงบ แล้วก็สวย ครบจบในวัดเดียวเลยค่ะ
บริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะของลานหลักธรรมนะคะโลกุตระก็คือเห็นเขาบอกว่าจะมีรูปปั้นของรัชกาลที่เก้านะคะให้คนเข้าไป กราบไหว้กันเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันว่าจะมีความแบบความสวยงามความพิเศษแล้วก็แตกต่าง จากที่อื่นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ไม่แต่เมื่อกี้อะ ไม่ใช่สวยแค่รูปปั้นพี่จ๋าแต่ว่ามองไปอะ
วิวใช่ปะ
วิวสวยมากเราจะเห็นแบบยอดเขาภูเขาเนาะ
อะไร ภูเขาต้นไม้ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าอันนี้บริเวณด้านหน้าเป็นภูเขา
อันนี้ตรงนี้เราเดินมาได้
คือมากกว่าความสวยคือมันแบบ มันแปลกตาเป็นเหมือนอุทยานย่อมๆคนสามารถเข้ามากราบไหว้มาถ่ายรูป
และอีกที่นะคะที่ได้มีโอกาสมาเนาะเป็นสถานที่เงียบๆสักแห่งที่ธรรมชาติเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกแต่งเติมมากเกินไปนะคะ เป็นที่ที่ใจเราจะค่อยๆเบาลงไปในแบบที่ไม่ต้องพยายาม เป็นวัดเล็กๆกลางหุบเขานะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ที่ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนัก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในรีวิวสายบุญนะคะ แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยต้องหยุดอยู่กับมันนานกว่าที่คิด เราใช้เวลาขับรถออกจากกรุงเทพมาแค่ประมาณ อ่า เกือบสองชั่วโมงค่ะ พอได้มาถึงนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เราเลี้ยวรถเข้ามาเนี่ย คือมันว้าวมาก มันเงียบสงบ ต้นไม้บริเวณสองข้างฝั่งทางเนี่ยคือสวยงามมาก ที่นี่นะคะคือวัดเขาวงหรือว่าวัดถ้ำนาลายนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง เป็นโลกที่ไม่มีความเร่งรีบนะคะ มีแต่ภูเขาหินล้อมรอบวัดนะคะ กับเสียงลมพัดผ่านเบาๆ เงียบสงบ คือเดินเข้ามาไม่กี่ก้าวเนี่ย ก็เหมือนว่าถูกถ่วงไว้ด้วยพลังบางอย่าง คือไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นพลังของความสงบที่แท้จริง
จุดนี้นะคะเดินเข้ามาจุดแรกที่บอกว่าถ้าเข้ามาข้างในเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปศิลาขาวที่บอกว่าจะตั้งอยู่บริเวณหน้าถ้ำเลยนะคะแล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือหลังพระพุทธรูปศิลาขาวเนี่ยเราก็จะมีจะเห็นกับอักษรมอญที่เขาบอกว่ามีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เขาจะมากั้นไว้แล้วก็อันนี้เขาบอกว่านี่เห็นไหม
อ๋อ อักษรมอญโบราณ
ของมันโบราณเขาเอาไป
เพราะว่าเป็นจารึกอักษรมอญโบราณหรือว่าที่เรียกว่าปัลลวะ อ่าสันนิษฐานว่าเป็นอักษรที่พบ
เขามีคำ
พบนะคะตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เป็นต้นแบบของอักษรเกือบทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
เขามีคำแปลจารึกถ้ำนารายณ์ไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ
อ่า เออเออเออ
กันทราชัยผู้ตั้งแคว้นอนุราอนุ
เห็นไหม
ราชปุระได้มอบให้พ่อลุงสินาทะเป็นตัวแทนพร้อมกับชาวเมืองเพื่อจัดพิธีร้องรำเฉลิมฉลองสิ่งซึ่งประดิษฐานไว้แล้วข้างในนี้ซึ่งอันเนี้ยเขาสำรวจพบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ประมาณ สี่สิบห้า ปีแล้ว
อืมอันนี้เดินเข้ามาบริเวณข้างในภายในถ้ำเลยนะคะ ก็คือเป็นถ้ำมาแหละมันก็ค่อนข้างสงบแล้วก็เย็นเนาะเข้ามาทางด้านขวามือก็คือจะเป็นพระประจำวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะค่ะอ๋อเข้าไปดูข้อมูลเขาบอกว่าข้างในเนี่ยตรงบริเวณบันไดทางขึ้นจะมีโถงแล้วก็มีพระแก้วมรกตอยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีนึงอาจจะต้องใช้ไฟมือถือส่องหน่อยเพราะว่าค่อนข้างมืดอาจจะต้องส่องไฟกันหน่อยนะคะอืมก็คือถ้าถ้าไม่บอกก็ไม่ถ้าไม่อ่านข้อมูลก็คือไม่รู้นะเพราะว่าเหมือนวันนี้เขาปิดไฟไม่รู้วันอื่นเปิดหรือเปล่า
และที่นี่นะคะเขาว่ากันว่ายังเป็นสถานที่นะคะที่มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะ เป็นสถานที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยเคยเสด็จประทับด้วยนะ คือคิดแล้วก็รู้สึกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันใกล้ตัวเรามากๆ ที่สำคัญนะคะ ถ้ำแห่งนี้เนี่ยยังเป็นจุดศูนย์กลางของกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเมื่อพันกว่าปีก่อนด้วย เรียกได้ว่าคือไม่ใช่แค่สงบแต่ยังลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณอีกด้วยค่ะ ถึงที่นี่จะไม่ได้ตกแต่งอลังการแบบวัดในเมืองนะคะ แต่มุมถ่ายรูปเนี่ยคือดีมาก ผนังถ้ำ หิน ต้นไม้ เงาแสงทุกอย่างคือธรรมชาติสร้างมาอย่างลงตัว ภาพที่ไม่ต้องมีพ็อปก็สื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ และสิ่งที่ชอบที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพสวย แต่มันเป็นความรู้สึกเงียบที่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว คือที่นี่เนี่ยเงียบแต่ก็ไม่ได้ทำให้ใจเราเหงานะคะ กลับกันมันกลับทำให้เราเนี่ยได้กลับมานั่งอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องมีคำสอน ไม่ต้องมีบทสวด แค่ลมหายใจกับความนิ่งตรงหน้าเนี่ยก็พอแล้วนะคะ สำหรับการเยียวยาใจในวันนี้ คือถ้าใครอยากหาที่เงียบแต่ไม่เหงานะคะ อยากมีวัน slow life แบบลองให้โอกาสตัวเองนะคะ ปล่อยใจก็ลองเดินทางมาที่วัดเขาวงหรือว่าถ้ำนารายณ์สักครั้งนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเจออะไรบางอย่างที่ตัวเองกำลังตามหาอยู่ก็ได้